อ๋อเป็นไรไหมจ๊ะหนู ดีแล้วล่ะ แล้วเกี่ยวกับเรื่องครั้งที่แล้วนะ ฉันว่าเราควรจะหยุดทำแบบนั้นได้ละ เพราะว่าถ้าเรา reset timeline แบบนั้นแล้วก็ มันอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแน่นอน ลองคิดดูสิ เพราะว่าถ้าเรายิ่งไปยุ่งเกี่ยวกับไทม์ไลน์มันมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเกิดสิ่งแย่ๆมันก็มีมากขึ้น สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็จะปรากฏให้เราเห็น แล้วก็อย่าลืมหาอะไรที่มันผิดปกติด้วยล่ะ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมโทรมาหาฉันล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอเอง
Error พวกนี้สนุกมากเลยเธอรู้ไหม และฉันก็รู้แล้วว่าเธอแค่ต้องการปณิธานเพื่อที่จะอยู่บนโลกนี้ และไอ้พวก monster พวกนี้นี่นะ ก็ทำให้ฉันอยู่ได้สักระยะ ซึ่งมันพอๆกับของเธอเลยล่ะ เด็กนั่นทำอะไรนานจังเลยนะ เมื่อปณิธานมาเป็นของฉัน ทุกๆอย่างมันก็จะง่ายขึ้น ฮะ แย่ละสิ งานเข้าแล้วไง เอาไงแล้วเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวนี้แล้วขยะหน้ายิ้ม
หืม อะไรกันล่ะเนี่ย มาทำอะไรที่นี่ล่ะฟอวี่
คาร่าเนี่ย
หืม
มันเอาตัวฟิกไปแล้ว
แล้วอะไรทำให้แกมาบอกฉันล่ะเนี่ย
อย่าเข้าใจผิดล่ะ ฉันยังเกลียดนายอยู่ แต่ว่าเราคงอยู่ไม่รอดแน่ ถ้าคาร่านั้นควบคุมไทม์ไลน์ น่ารักจังเลยนะ วันนี้เรามีสิ่งน่าสนใจ เรามีตัวตลก ผู้ทรยศ และก็ผู้ทำลายล้าง
เอานี่ไปกิน
ฮะ ฮะ
ไปตายซะไอเด็กนรก
ลงมันนี่เจ้าเด็กโง่ งั้นลองนี่สักหน่อยก็แล้วกันนะ
จัดการเลยฟาวี่
โอเคเลย ฮะ ฮะ
ฮะ
หืม ขอต้อนรับเข้าสู่นรก
เฮ้ย
ฮะ
อืม ฮึ เฮ้อ
มันเป็นความผิดของแก เราแค่ต้องการดวงวิญญาณในแค่6ดวง แต่แกให้ความเมตตากับพวกมัน แกทรยศฉัน แอชเลียว แกทำให้พวกเราต้องจบแบบนี้ และแกก็จะไม่ได้ความเมตตาจากฉันอีก มันก็มีแค่ฆ่ากับถูกฆ่าแหละนะ
เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย น้อยแน่
ไม่ง่ายหรอกนะ ตอนนี้ละซาน ด่วนเลย
เสร็จฉันละ เฮ้อ แย่ละสิ ถอยกันก่อนฟาวี่